เปิด 5 ดาราข่าวฉาวทำอะไรไม่ได้ ไม่แม้แต่โดนสั่งปลิว ดาราสาวสุดสตรองแห่งวงการบันเทิงไทยที่ไม่ว่าจะเจอกระแสดราม่าแค่ไหนก็คงกระพันนารีจนเราขอยกให้เป็นชะนีตัวทำอะไรไม่ได้แห่งปี 2016 จะมีใครบ้างและทำอย่างไรถึงกลายมาเป็นคงกระพันนารีเช่นนี้ได้เรารวบรวมที่สุดของ 5 ดาราสาวที่ข่าวไม่ดีทำอะไรไม่ได้มาประกาศศักดาตรงนี้แล้ว 1. เจนนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณปลดปล่อยพลังแบ๊วใส่ทุกกระแสข่าวจัดว่าเป็นตัวแม่ล้มไม่ลง number one ของวงการบันเทิงไทยเลยทีเดียวผ่านร้อนผ่านหนาวกับกระแสข่าวมานับไม่ถ้วนแต่ก็ทำอะไรนางเอกสาวเจนนี่ไม่ได้โดยเฉพาะกระแสดราม่าที่ถมเข้ามาในช่วงชีวิตหลายปีหลังๆของสาวเจนนี่ถือว่ารุนแรงมากในชีวิตของนักแสดงที่จัดอยู่ในหมวดหมู่นางเอกไม่ว่าจะเป็นข่าวมือที่3การจดทะเบียนสมรสและการหย่าร้างนางเอกสาวก็ฟื้นคืนชีพกลับมาทวงบัลลังก์และพื้นที่ในวงการได้ตลอดสำหรับข่าวดราม่าทางธุรกิจยิมที่ฟาดฟันกับคุณแม่บุ๋มปนัดดาในปีนี้นางเอกสาวพลังแบ๊วก็ผ่านมาได้แบบสวยๆต่อให้โซเชียลจะคีย์บอร์ดลั่นสาดน้ำลายกันแค่ไหนหรือถูกสังคมจับผิดไม่จบไม่สิ้นแต่ณจุดๆนี้ข่าวฉาวอะไรก็ขวางทางแรงทางดังของแม่มีได้หรอกค่ะคุณขา 2. พลอย เฌอมาลย์ หากถามว่าคุณแม่เฌอมาลย์ strong แค่ไหนคงตอบได้ว่า strong ประหนึ่งแมวเก้าชีวิตใครจะลอยตัวเหนือดราม่าใช้วิชานิ่งสงบปล่อยให้เรื่องนี้จบเองก็ใช่ไปแต่สำหรับตัวแม่สไตล์พลอย เฌอมาลย์ขอบอกว่าล้มมาล้มกลับไม่โกงแน่นอนล่าสุดที่เพิ่งปล่อยวลีแซบแคปแทบไม่ทันหลังมีเกรียนคีย์บอร์ดมาแสดงความคิดเห็นในอินสตาแกรมคุณแม่ก็ตบปากสั่งสอนไปเบาๆทำเอาตายอย่างสงบจบชีวิตโซเชียลกันไปเลยครับแต่ว่าคนจริงไม่ใช่ว่ารู้สึกไม่เป็นนะคะคุณคะดังนั้นทุกกระแสข่าวดราม่าที่ผ่านมาในชีวิตของสาวพลอยไม่ใช่ว่าทำอะไรไม่ได้ก็มีเจ็บหน่อยอะไรหน่อยแต่ก็อย่างที่บอกอะค่ะคุณคะสตรองเบอร์นี้เพราะคุณแม่เป็นแมวเก้าชีวิต 3. ใหม่ดาวิกาบางคนอาจจะบอกว่าสาวใหม่เคยปังเปรี้ยงเหมือนดอกไม้ไฟที่ใครๆก็คิดว่าจะมาแทนที่ตัวแม่ทั้งหลายแต่หลังจากดราม่าสารพัดความนิยมในโซเชียลลดฮวบลงไปเพราะจากที่เคยขยับตัวนิดออกงานอีเวนต์หน่อยก็สร้างเสียงฮือฮาเรตติ้งให้คนกดไลค์กดแชร์แทบมือระวิงแต่พอเจอพิษข่าวดราม่าแย่งงานรุ่นพี่ที่เคยนับถือกันมาก่อนก็เหมือนไปตอกฝาโลงเรื่องดราม่าในอดีตที่เคยมีขึ้นโรงขึ้นศาลกับผู้จัดการมือทองคนที่คุณก็รู้ว่าใครส่งผลให้แฟนๆลดความศรัทธาในตัวใหม่บางคนก็หันไปแอนตี้เสียอีกพอจะขยับไปมีงานด้านแฟชั่นที่ต่างประเทศบ้างอะไรบ้างก็โดนกระแสว่า wannabe fashionista ใส่แล้วลูกเล็กเด็กแดงถามป้าป้านั้นใครอะไปถึงเจอพิษดีไซเนอร์ไทยรวมตัวบอยคอตเพราะไม่ให้เครดิตล่าสุดก็ยังมีข่าวดราม่ามาให้ฉาวเป็นมื้ออาหารว่างเสิร์ฟรัวๆจนอิ่มท้องก็เรื่องความเยอะสิ่งจิงกเบลในการทำงาน 4. มินพิชยากระแสข่าวฉาวที่สาวมินพิชยาเจอไม่ใช่เรื่องไก่กาอาละเล่ที่คนลืมง่ายแต่เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับกฎหมายบ้านเมืองเป็นเรื่องที่คนไม่ยอมจบง่ายๆดังนั้นภาพลักษณ์นางเอกสวยหวานสดใส และติดดิน ขวัญใจแฟนละครช่อง7จึงถูกลบไปอย่างสิ้นเชิง ยิ่งลอยตัวเหนือดราม่าด้วยการสะบัดบ๊อบประกาศความเป็นตัวแม่ไม่แคร์เวอร์ก็ยิ่งมีคนแอนตี้มากขึ้น 5 ปันปันสารพัดข่าวฉาวที่สาวคนนี้เจอมา ต่อให้แรงหนักหน่วงแค่ไหน แต่ก็ฟื้นคืนชีพมาเป็นไอดอลขวัญใจมหาชนได้ทุกที่ ไม่ว่าจะเคสดึงสติหน่อยนะ กรี๊ดเสียงสูงก็ทำอะไร teen queen ไม่ได้ ยิ่งล่าสุดเอาใจวัยรุ่นไปยันวัยชรา หลังจากตอบคำถามสื่อแบบไม่มีกั๊กสวยมั่นทำดังก็บอกว่าทำตรงชัดทุกประเด็น ข่าวแบบนี้วิถีของตัวแม่จริงๆ